ช็อควงการ เพราะว่า MG รับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานแล้วครับ บอกเลยว่าค่ายอื่นนี่ทำตามถึงจะดีนะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นการปีที่แบบแข่งขันกันดุเดือดมากๆ มีค่ายใหม่ก็มาอีกหลายค่ายเลยด้วย ค่ายเดิมๆก็มีการลดแบบแลกแจกแถมกันเยอะมาก ไม่ใช่แค่ BYD เนาะ แต่ BYD จะโดนเยอะหน่อยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การลดของเขาจะเยอะกว่าค่ายอื่นๆหน่อยเนาะ ก็ต้องยอมรับว่าคนไทยยังไงก็ได้ประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นอะไรต่างๆ แต่นี่ก็เป็นมาตรฐานใหม่ของรถ อี วี ในอนาคตในบ้านเราแน่นอนครับ เพราะว่า MG จัดหนักเลย อยากให้ทุกค่ายทำแบบนี้มากๆเลยครับ รวมถึง BYD ด้วยนะ ยิ่งขายเยอะยิ่งต้องบริการลูกค้าให้ดีนะ มาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ เขาไม่ได้รับประกันแค่แบตเตอรี่นะเพื่อนๆ มาดูรายละเอียดกัน มีการรับประกันแบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะครับ แล้วก็มีการรับประกันที่เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อน รวมถึงชุดควบคุมมอเตอร์อีกด้วยนะ ทั้งหมดนี่จะเปลี่ยนเป็นการรับประกันตลอดอายุการใช้งานแล้วครับ ปกติจะรับประกันแค่ แปด ปี แล้วก็หรือกำหนดระยะทางเนาะ ก็แล้วแต่ค่าย แต่คราวนี้ไม่ต้องกังวลแล้วครับ ตลอดอายุการใช้งานเลย โคตรดีเลยครับ แต่ไม่ใช่ของทุกรุ่นของ MG เนาะ เดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดกันต่อครับ MG ในใบนี้เขาจะสื่อสารว่าแบตของเขาที่เป็น Cell to Pack เนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันความร้อนได้ดีครับ และมีคำนี้ด้วยนะว่าในฐานะผู้บุกเบิก อันนี้ต้องยอมรับเลยนะว่า MG เราเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกตลาด อี วี ในบ้านเราอย่างชัดเจนเลยครับ และครั้งนี้เขาก็หวังว่าจะมาจุดประกายและให้ลูกค้าเชื่อใจ เพราะเขารับประกันตลอดอายุการใช้งานไปเลยครับ และรุ่นที่รับประกันมี สี่ รุ่นด้วยกันนะ รุ่นแรกเลยก็คือ New เอ็ม จี สี่ ก็จะมี เอ็ม จี สี่ แล้วก็ เอ็ม จี สี่ ที่เป็น X Power เนาะ รุ่นย่อยของเขาก็นั่นแหละก็คือรวมเป็น เอ็ม จี สี่ แล้วก็รุ่นที่สองจะเป็น New MG Maxus เซเว่น นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดจองเปิดขายเลยครับ แล้วก็รุ่นที่สามจะเป็น New MG Maxus ไนน์ เนาะ ก็คือรถตู้ขนาดใหญ่ของ MG นั่นแหละครับ ที่เป็น อี วี และรุ่นสุดท้ายที่เพิ่งเปิดจองไปหลายๆรอบแล้วก็น่าจะได้ซื้อจริง น่าจะได้ขับจริงในปีนี้ละมั้งครับ คิดว่านะ ก็คือ MG Cyberster รถสปอร์ตไฟฟ้าที่ไปรีวิวมาแล้วนั่นเองครับ เพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีแบบว่าเซลล์น่าจะให้ไปเซ็นเอกสารเพิ่มเติมในการรับประกันใหม่เนาะ ถ้าใครที่ยังไม่ซื้อ หรือว่าจะซื้อในอนาคตก็จะได้โปรโมชั่นนี้อยู่ดีครับ เอาละครับ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆ แล้วก็สร้างความเชื่อใจให้ลูกค้าได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ MG เนาะ แล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าว สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ